ตำหยังน้องเนเน่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ตำแซ่บๆ เด้อ
มาเบิ่งน้อง
โอ้ มาเบิ่งพี่น้อง บ่เห็นหยังเลย มันมืด กล้องอันนี้มันมืด บักถั่ว ตำแซ่บๆ เด้อ โห คือตำเก่งแท้วะ เป็นแม่ค้าขายตำบักหุ่งบ่จ้า โอ้ เป็นแม่ค้าขายตำบักหุ่งบ่จ้า ตำ ตำ ตำให้แซ่บๆ เด้อจ้า ใส่ปลาแดกบ่จ้า
ใส่
ใส่หยังแน่ค่ะ ตำ
ยังบ่ใส่น้ำเลย ยังบ่ใส่ปลาแดกเลย
จ้า ตำบักหุ่งใส่หยังแน่จ้า
ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่บักหุ่ง แล้วก็หอย
อ๋อ
แล้วก็ปู
เออ
แล้วก็หี
โอ้ย เว้าไปทั่วหลายจ้า
แล้วก็สปาเกตตี้
โอ้
แล้วก็ถั่ว
เออ
แล้วก็ผัก
ผักอีหยังแน่ล่ะจ้า
ผักขี้เหล็ก
โอ้ ผักขี้เหล็ก ใส่ฮอดผักขี้เหล็กบ่จ้า
นี่เด้
โอ้ ตำแหลกแล้วบ่จ้า
ตำแหลก
โอ้
ใส่ปลาแดกนำ
จ้า ใส่ปลาแดก ใส่
ใส่นมวัวนำ
อู้ ใส่นมวัวนำ ใส่หยังอีกค่ะ
ใส่ขนมนำ
โอ้
ใส่ไส้กรอกนำ
โอ้ ใส่ไส้กรอกนำ ใส่หยังอีกค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำมัน
น้ำมันหยังค่ะ
น้ำมันทอด
โอ้ น้ำมันทอด แล้วใส่หยังอีกค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำ
น้ำหยังค่ะ
เป๊ปซี่
โอ้โห ตำจังได๋เนาะ กินคือว่า สิกินได้บ่ล่ะค่ะ
กินได้ ใส่น้ำส้มนำ
โอ้ ขี้แตกคักๆ ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำส้มตัวสีขาวนั่น
โอ้ น้ำส้มสายชู โอ้ ใส่น้ำส้มสายชูนำ
แล้วก็ใส่ซอส
ซอสหยังค่ะ
ซอสพริก
โอ้ ซอสพริก
ซอสกับพริกนำ
แล้ว
แล้วก็ตู้เย็นใหญ่
โอ้ ใส่ตู้เย็นใหญ่นำ
บ่หนัก
ใส่ครกบ่ค่ะ
ใส่ครก
จ้า
แล้วก็ใส่กระเป๋าพ่อนำ
จ้า ตำแซ่บๆ เด้อจ้า
ใส่หำนำ
โอ้ย โย่ ไปจั่ว
แล้วก็ใส่เสื้อนำ
จ้า
ใส่กางเกงนำ
จ้า
ใส่ขี้นำ ที่ได้แซ่บๆ ใส่ มากินกันเลยจ้า
แซ่บแล้วบ่จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เสร็จแล้วจ้า ไปเอาถ้วย
เอาจาน เอาจาน เอาถ้วยบ่จ้า
เอาถ้วย
โอ้ ถ้วยใหญ่แท้จ้า เออ นั่นแหละจ้า
จัง ถ้วยมันใหญ่
เออ กะถ้วยมันใหญ่กะวางแล้วค่ะ
เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ เสร็จแล้วจ้า
จ้า ตำให้
เดี๋ยวตักให้จ้า
ตักให้ชิมเลยเด้อจ้า
แม่จ้า นี่
อุ้ย น่ากินมาก อื้อหือ น่ากินมากเลยค่ะ หอมน้ำปลาร้านัวๆ จ้า คือเป็นตาแซ่บแท้แม่ค้า
กับมันแซ่บเด้
แม่ค้าขายจักบาทค่ะ
5 บาท
5 บาท งั้นก็
แค่กินได้เลย กินเลย
กินเลย
คนเดียวเลย
กินคนเดียว ตำจังซี่ให้กินคนเดียว โอ้ย